โอ้สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Killer T และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us และวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้ววันนี้มากับพี่
อูดอูด
หมูนะฮะไหนพี่หมูมานี่โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวเดินวนกันเดินเดินเดินเอาพี่หมูมือเข้าพี่หมูพี่หมูมานี่พี่หมู พี่หมูเป็นสีส้มนะพี่หมู เราก็ รอคนเข้าเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกัน เป็นตุ๊ดแน่แล้วมันกล้วยไม่ชอบกินกล้วยไอ้กล้วยมีประโยชน์นี่ไม่เอา ลูกโป่ง ป่ะแปดคนก็ได้
Start มีแต่คนบอกให้ start
มันจะได้มีสิทธิ์ที่เราจะเป็นเอออะไรนะ imposter เริ่มเกมเลยครับอย่าออกเกมนะครับมันไม่หนุกนะครับ ใครเป็น impostor เตอร์เตอร์เตอร์หนีแล้วไปทำ quest กันนะ บอกเลยว่าต้องระวังตัว พี่หมู พี่หมู พี่หมูเป็นแน่เลยพี่หมูไม่ให้ดูจอลูกสาวแอบดูจอสักนิดหนึ่ง
โอ้ยรู้เลยว่า
พี่หมูอยู่ไหนเนี่ย พี่หมูถามจริงเถอะ เพราะว่าพี่หมูมีพิรุธอะ ไป quest เสร็จแล้ว ถ้าเราจะเฝ้าท่ออย่างเดียวแบบ เดี๋ยวมันมีคนขึ้นท่อนะ อืมอืมเอะเอะอ่ะอ่ะเอา เดี๋ยว quest ไปใด ละนี่ เบื่อ quest แบบนี้จริงๆทำไมไม่ติดล่ะนี่ เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่คุณผู้ชมคือจุดหลบระดับ epic นะฮะ ไหน ใครอยากมาหาเรา เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ใกล้ๆเอ้ยไอ้นี่มันไม่ปลอดภัยอ่ะ ว่าได้โดนฆ่าแน่เลย ถ้าพี่หมูเป็นขอร้องอย่าเพิ่งฆ่า พี่หมูอย่าเพิ่งฆ่านะ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาโอ้โหพี่หมูพี่หมูไม่มั่นใจในตัวพี่หมู เอ้ยโอ้โหใครกดเนี่ยสีเหลืองเหรอ รำคาญเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองเออสีเหลือง
พี่ว่า พี่หมูว่าสีชมพูเป็น
สีชมพูนั่นนะ มันเดินกับน้องอยู่เลยมันจะเป็นได้ไง ไอ้จิกพ็อปป่ะเนี่ยมันชื่อมันแปลกๆจิงพ็อก จิงพอล อยากโหวตพี่หมูนะพี่หมูดูมีพิรุธอะ <laughs> แล้วยิ้มยิ้ม
หมดไปเลยหมดไปเลย
ไม่ได้โหวตโหวตจิกพ็อปอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
หมูไม่กลัว
เดี๋ยววันนี้ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะเนี่ย เร็วๆอยากทำ quest ต่อแล้วจะได้จบจบ ที่เหลือก็แค่รอกดโหวตเล่น
คุณพีคุณพี อยากดูจอของพี่หมูปะ
พี่หมูก็อัดแล้วนี่ บอกให้พี่หมูอัดแล้ว ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงพี่หมูหรือเปล่านะ
หนูอยากดู
อาจจะไกลไป
กุ้งกุ้ง
อันนี้พี่หมูเปลี่ยนเป็นพี่ไก่ดิ พี่ไก่ร้องไง
ตาตา
โอ้โห พี่ไก่เราไม่อยากเล่นด้วยเลยงอนละ เสียง <laughs> ไอ้สีขาวมีวนคนให้โหวตสีขาวนะฮะ มันก็ดูชื่ออยู่ว่าใคร เฮ้ย ใครมันเขียนชื่อคนนี้เนี่ย <laughs> โหวตใคร โหวตสีเหลือง ใครบอกให้ไปโหวตสีเหลืองเนี่ย สีส้ม เฮ้ย ไม่มีคนโหวตเรา แสดงว่าเราปลอดภัยอยู่ ไอ้สีขาวหน้าไม่ไม่เป็นหรอก อ้าว
นั่นไง
เห็นไหม ถูกต้องด้วย
ไม่ได้เป็นดูที่มีอะไรทำบ้าง
พี่หมูนี่มันแปลกๆ
โอเค
ทำไมตอนนี้พูดเยอะขึ้นนะ คือผมเคยอัดเล่นกับพี่หมูนะคุณผู้ชม แต่คลิปเสีย
เอาหลง
เพราะว่าผมโคตรกาก <laughs> ไปเผลอไปเขย่าหน้าจอไง
หลง
เพราะผมปรับให้หน้าจอมันเขย่าแล้วมันจะนั่น คือแบบถ้าพี่หมูวาร์ปมานี่คือจบแล้ว จบเหตุ เหตุแล้ว โอ้ยเบื่อ เนี่ยเนี่ยมันติดให้เลยก็ไม่ได้นะ เสร็จแล้ว โอ้ย quest เอ้ย สีชมพู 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 อย่านะ ไอ้สีชมพูนี่ไม่ปลอดภัย โอ้ย เฮ้ย คนอย่าเพิ่งไปดิ อยู่กับพี่หมูไม่ปลอดภัยนะ เอาจริงนะพี่หมูฆ่านี่คือพี่หมูแบบหนักน้องมาก นี่คือฝึกความจำนะคุณผู้ชม
เปิดประตูยังไงอะ
ก็เดินไปมันก็เปิดเอง
เอ้า ปิดแล้วอะ
พี่หมูโคตรกาก เย่ quest เสร็จแล้ว เสี่ยวพี่หมูเดินมา เอ้ย ใครปิดไฟแล้วรำคาญแล้วเนี่ย ใครใส่โคตรแบบ
คอยกำลังจะไปแก้ไฟเลยอะ
ไม่ดี
ปื๊ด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 
เฮ้ยใครมันล็อกห้องวะเนี่ย
เอ้า
อ๋อ ไม่ใช่ ลืมไป ลืมกด use คือถ้า imposter โผล่มาตรงนี้นี่คือเราแตก เราเร็วเปิด เออ ไปแล้ว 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 เออ อ้าว จบเกม คนเหลือ เหลือน้อยกว่านั้นแล้วเหรอ พี่หมู สตาร์ทเกมทนไม่ไหว สตาร์ทเกมทนไม่ไหว สตาร์ทเกม ใครมันกดเนี่ย เป็นนี่ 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 นี่ ขอร้องเถอะ ให้เราได้เพย์สักเพย์
อืม
เออ ได้เพย์แล้ว
อืม
ไปไปเอาหูฟังกันหน่อยดิพี่หมู
อืม
ไปเอาหูฟังหน่อย <laughs> เสียงมันไม่ได้ลั่นนะ เสียงมันไม่บอกแล้วมันตึ๊ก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 เหมือนแบบนั้นอะ คือเป็นคน ยังไม่เข้าเกมเลยเสียง เนี่ย คือทำเสียงก็แปลว่ายังไม่เข้าเกมนะ
ไม่ค่อยไว้ใจได้ตามมาทำไมเนี่ยไอ้ค่ะ มาตามดิ โถ่
อัพโหลดเร็วๆ โอ้โหวิ่ง วิ่งเร็วๆสิขาสั้นหรอ จะถึงบ้านมันอะอย่าบอกนะว่าถึงบ้านอ่ะไม่ใช่ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคุณผู้ชมก็คือเพิ่งโหลดเมื่อกี้ <laughs> เห็นมันน่าเล่นอยู่แหละ ก็เลยโหลดมา เออจบไป หืมพวกนี้ไม่น่าปลอดภัย quest พี่หมูอย่าพี่หมูพี่ว่าโดนจุกหลบ ไว้ไม่รู้ step การจุกระดับประเทศแล้ว
อะไร
พี่หมูโคตรไม่ปลอดภัย
พี่หมูกำลังวิ่งหนีอยู่
ถ้าน้องเป็น impostor นะที่ฆ่าพี่หมูไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากฆ่า
อืม
แต่ไม่ได้เป็นก็เลยไม่ฆ่า
เฮ้ยมีคน
มีคนฆ่าพี่พัด หรือว่าพี่พัดเป็นคนที่พัดต้องฆ่า
ไปหมดเลยมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนอย่า
อย่ามายุ่ง อืม
เรารู้ว่านายเป็นคนดีนะ แต่นายก็อยากฆ่าเราหรอ โอ้กดอีกแล้ว
ใคร
ใครกด
อ้าวอ้าว
เฮ้ยสีขาว
ที่มีกากบาทสีแดงขึ้นคอ
ไอ้สีขาวมันอยู่กับน้องเลย โหวตโหวตและสีขาวมันน่าโหวตสุด
คอยอยู่กับไอ้สีม่วง
เอาให้หมด ทุกคน
ใครพูดอีก
เออ เจอแล้วคนหน้าโหวตคน พี่หมูนี่ไม่ปลอดภัยอะ พี่หมูไม่มากับน้องอ่ะ
ทำไมมันจะคลิกไม่ได้
แน่จริงพี่หมูก็มาดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปด้วย
พี่หมู อ้าว พี่หมูตาย พี่หมูได้เป็น impostor แน่ใช่ไหม พี่หมูใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อ้าว impostor เห็นไหม พี่หมูเป็น impostor เมื่อกี้เห็นแล้วใครเป็นบ้าง เมื่อกี้แอบไปดูบนหน้าจอเกือบแล้ว เกือบเห็นสุดแล้ว พี่หมู เอ้ยไอไอไอนี่เป็นไอนี่เป็นจำได้จำได้หรือเปล่า
เอ้ยแอบดูอ่ะ
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวมันไปดู quest ก่อน โอ้ยทางนี้ไม่มีทางหลบซะด้วย ไม่ชอบปีศาจใกล้ใจ อืมตรงนี้ เดี๋ยวไฟมันนั่นไม่ใช่เหรอเอ้ยไฟหรือว่าอะไร เออไปแล้วไปแล้วเพื่อนแป๊บนึง impostor ได้โปรดไปแก้ดิไปแก้ คือเพื่อนโคตรชั่วคุณผู้ชมไม่มาแก้เลย
โอ้โหว่าเพื่อน
อืม ไอหมออันแน่จบเกม ว้า ชนะอะฮะเราชนะ เราชนะ จิ๊จูเริ่มเกมสิฮะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
เอ้ยพี่หมูยังไม่เข้าเลย กูยกเลิกอ่ะ พี่หมูตกแบบ <laughs> แล้วหนึ่งพี่หมูพี่หมู
โอเคนั้นเรากลับไป
เดี๋ยวพี่หมูจะไปเล่นอันอื่นรอนะฮะเดี๋ยวผมจะลงสองคลิปนะหน้าจอพี่หมูกับหน้าจอผม ไปละ พี่ผมรีบดีกว่า
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ผมรีบออกแล้วอ้าวพี่หมูอย่ากดรีบดิ
ไม่เอา
อืมงั้น เดี๋ยวคลิปจะยาวไปไหมคลิปผมยาวไปปะ
จบแล้ว
งั้นสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมสองสหายที่ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จบไว้เท่านี้แล้วกันนะ พี่หมูก็ปิดคลิปไปเลยนะผมก็จะปิดคลิปไว้เท่านี้ฝากกด
บรี บรี
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย
ด้วยนะงับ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 
หรือว่าจะ ขับรถชนไลค์ <laughs> ขับรถชน subscribe ประมาณนั้นนะ ไปได้เลยขับรถชนทุกอย่างให้พังให้หมดเลยคุณผู้ชม แต่อย่าขับขับรถชนบ้านเลยนะ เสียเงินเยอะเลย งั้นก็ วันนี้ไว้แค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย